สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random กับหัวข้อ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ คิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา โอเค เขาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะสับสน เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาคนเนี้ยเขาคิดว่าคุณน่ะ ชัดเจน กับเขามากๆ ความรู้สึกของคุณ การแสดงออกของคุณ การกระทำของคุณ มันชัดเจน แล้วคุณก็บอกกับเขา คุณน่าจะพูดกับเขาไปตรงๆ ว่าคุณคิดหรือรู้สึกยังไง ชอบคุณก็บอกว่าชอบ หรือเรื่องอะไรที่คุณไม่ชอบ เรื่องอะไรที่คุณไม่พอใจ ไม่ถูกใจเขา นิสัยอะไรของเขา หรือการกระทำอะไรของเขาที่คุณไม่พอใจอ่ะ คุณก็จะบอกเขาตรงๆ และเขาก็รู้ด้วยว่าคุณเป็นคนที่เอาจริง <laughs> คือถ้าคุณรักคุณก็รักเลย แต่ถ้าคุณเกลียดคุณก็เกลียดเลยเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเขาทำอะไรไม่ดีกับคุณ หรือทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง คุณก็พร้อมที่จะตัดเขาออกจากชีวิตเหมือนกัน ต่อให้คุณจะรักเขามากแค่ไหนก็ตาม คุณจะเป็นคนแบบนั้น เขารู้ว่าคุณรักเขามาก รักคุณ คุณรักเขาจริงๆ ถึงแม้ว่าเขากับคุณอาจจะมีความแตกต่าง กันมากๆ ผู้อ่านรู้สึกว่าแตกต่างในเรื่องของฐานะ ความเป็นอยู่ด้วยนะคะ เขาอาจจะจนกว่าคุณ คุณรวยกว่า หรือคุณอาจจะ จนกว่าเขา เขารวยกว่าคุณก็ได้อะ แต่ว่า คือคุณกับเขาแตกต่างกันมากๆ ความเป็นอยู่การเติบโตมาของแต่ละคนก็แตกต่างกัน ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณกับเขามันแตกต่างกัน แต่ว่าคุณก็รักเขา แล้วคุณก็คิดว่ามันไม่ใช่ปัญหา คุณคิดว่าคุณกับเขาอ่ะ ก็น่าจะไปด้วยกันได้ ถึงจะแตกต่างยังไงก็ไปด้วยกันได้ เพราะอะไร เพราะความรัก เพราะคุณรักเขามาก ต้องบอกก่อนนะว่านี่เป็นความคิดของเขานะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกแบบนี้กับเขาอ่ะ แต่ต่อให้คุณจะรักเขามากแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเขาทำผิดต่อคุณหรือทำเรื่องที่คุณรับไม่ได้ คุณก็พร้อมที่จะ ตัดเขาออกจากชีวิตได้เหมือนกัน คุณเคยยื่นคำขาด หรือว่าเคยเตือนเขาไว้แล้วอะว่าอย่าทำแบบนี้นะ คุณไม่ชอบนะ แบบนี้อย่างนี้อะไรแบบเนี้ย แล้วถ้าคุณทำถ้าเขาทำขึ้นมาจริงๆอะ คุณก็พร้อมที่จะตัดฉับเลย เขารู้สึกว่าเขาบอกว่าเขารู้ว่า คุณเนี่ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเป็นไปได้ยาก มันเป็นไปได้ยากแล้วมันเหนื่อยมากๆ เพราะเรื่องของความแตกต่างหรือสองอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ไม่สามารถที่จะแบบมาอยู่ใกล้ๆกันได้ ไม่สามารถที่จะสัมผัสตัวตน กันและกันได้ หรือว่า บางคนอาจจะดีลอยู่กับชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แตกต่างอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวอีก มันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ทีเนี้ย คุณก็รู้ว่ามันยาก แต่คุณอะ ไม่ยอมแพ้ ไม่ย่อท้อ แล้วคุณก็จะฟันฝ่าไปจนกว่าจะสำเร็จ จนกว่าความรักครั้งนี้มันจะประสบความสำเร็จได้ลงเอยกัน และ ตอนเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่า อะไรอะไรอะมันยากมันลำบากจังเลย ความสัมพันธ์นี้ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกต่ำต้อยกว่าเขา แต่วันหนึ่งคุณจะมีให้มากพอเพื่อที่จะคู่ควรกับเขา หรือในทางกลับกัน คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ย ยังมีไม่มากพอ แต่วันหนึ่ง คุณเชื่อใจเขา คุณมั่นใจว่าเขาจะต้องทำให้ตัวเองดีขึ้นมา และเป็นคนที่คู่ควรกับคุณ เขาจะต้องทำให้ตัวเองมีมากขึ้นกว่าเดิม มันเป็นความแบบ ไว้เนื้อเชื่อใจอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นความพยายาม ของทั้งสองฝ่าย คือเขามองว่าคุณรู้สึกอย่างนั้น คุณคิดอย่างนั้นนะคะ ไม่รู้นะว่า คุณอาจจะเคยบอกเขานะ บางคนอาจจะเคยพูดเคยบอกเขาไปแบบตรงๆว่าคุณรู้สึกยังไง เขาถึงอ่านคุณออกแบบเนี้ย เขาถึงแบบรู้สึกว่าคุณรักเขามาก เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆด้วยนะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วก็รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็จะสู้ ไปพร้อมๆกับคุณ คุณคิดว่า เขาจะวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องประสบความสำเร็จ เขาจะต้องเป็นคนที่ คู่ควรแล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเอง พอที่จะ อยู่กับคุณ หรือรับคุณเข้ามาในชีวิต พอที่จะดูแลคุณได้ ถึงแม้ตอนนี้มันจะยังไม่ใช่ ตอนนี้เขาอาจจะยังมีไม่พอ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ มันยังอยู่ในกระบวนการอยู่ แต่คุณเชื่อว่าเขาเป็นนักสู้ เขา ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้ววันหนึ่งเขาก็จะต้องประสบความสำเร็จ คุณค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเขานะ จากที่ไพ่บอกว่าเขาคิดยังไงนะคะ เขาคิดว่าคุณค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเขา เขาคิดว่า คุณคิดว่า <laughs> ยังงงนะ คือเขาคิดว่าคุณเนี่ย คิดว่าเขา คุณคิดว่าเขา มีบางสิ่งบางอย่างปิดบังคุณอยู่ แล้วคุณอยากให้เขาเปิดใจพูดกับคุณตรงๆ ผู้อ่านคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมา เป็นคนที่ชอบพูดตรงๆ มีอะไรก็แบบพูดกันเลย อะไรอย่างเงี้ย แบบเปิดใจเลย เป็นคนแบบ เหมือนใจนักเลงอะแบบกล้าได้กล้าเสีย แล้วก็คิดอะไรก็พูดออกไปจากใจ เป็นคนจริงใจคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณก็ชอบ คุณก็อยากให้ คนที่คุณคบด้วยอะหรือเขาเนี่ย เปิดเผยจริงใจกับคุณด้วยเหมือนกัน มีอะไรอย่าปิดบัง แต่ว่าคุณไม่ได้คิดว่าเขาปิดบังเรื่องที่ไม่ดีนะ อาจจะเป็นแบบว่าปิดบังความรู้สึกเครียดอะไรแบบเนี้ย ความกดดันในการที่จะคบกันกับคุณ แบบนี้ก็เป็นได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีเรื่องในใจ เรื่องไม่สบายใจ แต่เขาไม่ได้แสดงออกหรือไม่ได้บอกคุณตรงๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณอยากให้เขาเปิดใจกับคุณน่ะ ทำไมคุณผู้อ่านถึงตีความไปอย่างนั้น เพราะว่าไพ่ใบนี้บอกว่า it is safe for you to love แสดงว่าเรื่องที่เขาปกปิดไว้มันไม่ใช่เรื่องแบบ มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรง มันไม่ใช่เรื่องแบบเสียหายหรือว่า เป็นสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ ถ้าแบบโกหกปิดบังมันก็น่าจะเป็นเรื่องแนวเกี่ยวกับตัวเขาเอง เกี่ยวกับความรู้สึกของเขา ความกดดันของเขาที่เขาแบบพยายามไม่เปิดเผย เพราะไม่อยากให้คุณรู้สึกลำบากใจด้วยอะไรแบบนี้มากกว่า นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ